เสียงเฮสนั่นทั้งสนามแข่งขันยกน้ำหนักในศึกซีเกม กลายเป็นค่ำคืนประวัติศาสตร์ที่แฟนกีฬาชาวไทยจะไม่มีวันลืม เมื่อจอมพลังทีมชาติไทยสร้างปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ ยกน้ำหนักทำลาย สถิติโลก ต่อหน้าสายตาชาวโลกพร้อมคว้าเหรียญทองอย่างสมศักดิ์ศรี กลายเป็นไฮไลท์เต็มที่สะเทือนทั้งวงการกีฬาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และถูกพูดถึงอย่างร้อนแรงในโลกโซเชียลแบบนาทีต่อนาที โดยมีซุปเปอร์ฟ่างจอมพลังดาวรุ่งพุ่งแรงและบรรยากาศการพากย์สุดเดือดของแตงโมลง ปิยพงษ์ยิงที่ช่วยเติมอารมณ์ให้ค่ำคืนนี้เข้มข้นยิ่งขึ้นไปอีกระดับ ตั้งแต่วินาทีแรกที่นักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยก้าวเข้าสู่เวที ทุกสายตาจับจ้องไปที่เขาด้วยความคาดหวังสูงสุด แววตาที่นิ่งมั่นใจและเต็มไปด้วยสมาธิสะท้อนถึงการฝึกซ้อมอย่างหนักตลอดหลายปีที่ผ่านมา เสียงเชียร์จากกองเชียร์ชาวไทยดังกระหึ่ม ผสมกับความกดดันจากคู่แข่งระดับแชมป์จากหลายประเทศ แต่ทั้งหมดนั้นไม่อาจสั่นคลอนหัวใจของจอมพลังไทยได้เลยแม้แต่น้อย การแข่งขันเริ่มต้นในท่าสแนชน้ำหนักที่ถูกเลือกเปิดเกมถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับคู่แข่ง เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าทีมไทยมาเพื่อชัยชนะเท่านั้นบาเบลถูกยกขึ้นจากพื้นอย่างมั่นคง รวดเร็วและสง่างามการทรงตัวที่สมบูรณ์แบบทำให้ไฟเขียว3ดวงสว่างขึ้นพร้อมกัน เสียงเฮดังลั่นสนามทันทีนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ครั้งที่2น้ำหนักถูกเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ หลายคนเริ่มกระซิบกันว่านี่อาจเป็นการลุ้นสถิติโลก แต่จอมพลังไทยยังคงนิ่งเหมือนเดิม เขาหายใจลึกกำหมัดแน่นก่อนจะยกบาเบลขึ้นเหนือศีรษะอย่างสมบูรณ์แบบอีกครั้ง เสียงผู้บรรยายตะโกนสุดเสียงแตงโมลงปิยพงษ์ยิงปล่อยคำพากย์ที่ทำให้คนดูขนลุกทั้งประเทศ เพราะตัวเลขบนจอคือสถิติใหม่ที่โลกต้องจดจำ เข้าสู่ท่า clean and jerk ความกดดันเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเพราะนี่คือท่าที่ต้องใช้ทั้งพลัง ความแข็งแกร่งและจิตใจที่แกร่งสุดขีดคู่แข่งหลายชาติพยายามไล่กดดันด้วยการเลือกน้ำหนักสูงเช่นกัน แต่จอมพลังไทยไม่หวั่นไหวเขาเลือกน้ำหนักที่หากยกผ่านจะการันตีเหรียญทองทันที บาเบลถูกยกขึ้นสู่ช่วงอกอย่างมั่นคง ก่อนจะดันขึ้นเหนือศีรษะในจังหวะเดียวที่สมบูรณ์แบบ เสียงเฮดังสนั่นจนแทบกลบเสียงสัญญาณกรรมการ ไฟเขียวขึ้นครบอีกครั้งประเทศไทยคว้าเหรียญทองแน่นอนแล้ว แต่ไฮไลท์ยังไม่จบเพียงเท่านั้น การยกครั้งสุดท้ายคือช่วงเวลาที่ทั้งสนามแทบหยุดหายใจ น้ำหนักที่ถูกประกาศออกมาคือระดับทำลายสถิติโลกอย่างแท้จริง เป็นตัวเลขที่แม้แต่นักกีฬาระดับโลกยังต้องคิดหนัก แต่จอมพลังไทยกลับพยักหน้าอย่างมั่นใจ ราวกับบอกทุกคนว่า ผมทำได้ เสียงนับถอยหลังเริ่มขึ้นบาเบลถูกยกจากพื้นอย่างทรงพลัง กล้ามเนื้อทุกส่วนทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบ จังหวะดันขึ้นเหนือศีรษะกินเวลาเพียงเสี้ยววินาที แต่กลับยิ่งใหญ่ราวกับชั่วนิรันดร์ เมื่อบาเบลหยุดนิ่งเหนือศีรษะ เสียงเฮระเบิดขึ้นทันทีกรรมการให้ไฟเขียวครบ3ดวงนั่นคือวินาทีที่สถิติโลกถูกทำลายลงด้วยฝีมือของคนไทย น้ำตาแห่งความดีใจไหลออกมาทันที นักกีฬาทรุดตัวลงบนเวทีก้มกราบพื้นด้วยความซาบซึ้งธงชาติไทยถูกชูขึ้นสูงเสียงเพลงชาติไทยดังไปทั่วสนาม เป็นภาพที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศน้ำตาคลอ และรู้สึกภาคภูมิใจอย่างที่สุด ซุปเปอร์ฟ่างกลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในค่ำคืนนี้ ไม่ใช่แค่ในฐานะนักยกน้ำหนักแต่ในฐานะฮีโร่ของชาติเขาแสดงให้เห็นว่าความพยายามวินัยและหัวใจนักสู้สามารถพาคนธรรมดาคนหนึ่งไปสู่ระดับโลกได้จริง คำสัมภาษณ์หลังการแข่งขันของเขาเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยพลังเขาขอบคุณครอบครัวโค้ชทีมงานและแฟนกีฬาชาวไทยทุกคนที่เป็นแรงใจสำคัญในทุกช่วงชีวิต บรรยากาศการพากย์ของแตงโมลงปิยพงษ์ยิงยิ่งทำให้ไฮไลท์นี้ถูกพูดถึงมากขึ้น คำพูดที่ดุดันจริงใจและอัดแน่นด้วยอารมณ์ทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามจริง ทุกจังหวะการยกทุกวินาทีแห่งความลุ้นถูกถ่ายทอดออกมาอย่างถึงใจจนคลิปไฮไลท์ถูกแชร์ถล่มทลายในโลกออนไลน์ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเหรียญทองซีเกมธรรมดา แต่คือการประกาศศักดาว่าประเทศไทยยังคงเป็นมหาอำนาจในกีฬายกน้ำหนักระดับโลก เป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนรุ่นใหม่หันมาสนใจกีฬา และเชื่อมั่นว่าความฝันระดับโลกไม่ไกลเกินเอื้อม หากกล้าฝันและลงมือทำอย่างจริงจัง หลังจบการแข่งขันเสียงชื่นชมจากนักกีฬาต่างชาติและสื่อมวลชนทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หลายสำนักยกให้การยกครั้งนี้เป็นหนึ่งในโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของซีเกมครั้งนี้ และเป็นหลักฐานชัดเจนว่ามาตรฐานกีฬาของไทยก้าวไปไกลกว่าระดับภูมิภาคแล้ว ค่ำคืนนี้จึงไม่ใช่แค่คืนแห่งชัยชนะ แต่คือคืนแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ ไฮไลท์เต็มของยกน้ำหนักคนไทยทำลายสถิติโลกในซีเกม จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์กีฬาไทยไปอีกนาน และจะเป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าขานต่อไปไม่รู้จบ ว่าครั้งหนึ่งคนไทยเคยยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลก ด้วยสองมือและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้